สวัสดีค่ะเจ๊จ่าผ่าตัดดวงหมอดูอารมณ์ดีทำนายไพ่ยิปซีจิตสัมผัสมาพบกับคุณอีกครั้งทางเพจจิ้งจกทัก by คำผีบอก ดวงประจำวันที่ 6-12 กรกฎาคมจะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะเริ่มที่คนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนค่ะว่าการงานการเงินความรักจะเป็นเช่นไรว้าวแสดงความยินดีในเรื่องการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ได้เลยว่าคิดหวังทำสิ่งใดจะสำเร็จได้โดยพลันโดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วเกี่ยวข้องกับคู่คิดคู่ค้าพันธมิตรหรือ partner จะได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะการงานเสร็จแล้วต่อด้วยเรื่องของการเงินต่อค่ะ ปัญหาที่เดือนที่อาทิตย์ ที่เจ๊จ๋าดูไว้ครั้งก่อนเนี่ยกำลังจะได้รับการแก้ไขแล้วก็อุปสรรคจบไปแล้วนะคะการเงินเนี่ยจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการช่วยเหลือกำลังรอการตัดสินใจอนุมัติ มันขึ้นมาในเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับเช่นถ้าจะใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อบ้านซื้อรถ หรือทำงานโครงการใหญ่ๆอ่ะจะได้รับคำตอบนะคะรอฟังข่าวดีนะคะขอให้เป็นข่าวดีแล้วก็ได้รับคำตอบโดยเร็วในเรื่องของความรักต่อนะคะ มันไม่มีใครดีทุกเรื่องเนาะคนที่เกิดวันอาทิตย์ขอเป็นกำลังใจให้ได้เลือกทำ เลือกคนเลือกความรักที่ถูกต้องอันไหนที่เป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักก็เลือกไว้เก็บไว้ทำไว้อันไหนที่ไม่ดีก็ต้องหยุด ต้องจบต้องพัก คนที่เขาไม่ได้รักเราเราก็ต้องปล่อยมือกันเนาะถึงเวลาแล้วต้องตัดสินใจให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ ตัดสินใจเลือกได้ถูกต้องในสิ่งที่ควรได้จริงๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงประจำวันที่ 6-12 กรกฎาคมนี้นะคะ กลับมาจากการกักตัวเก็บตัวจากการดูแลร่างกายตัวเองดูแลสุขภาพกายใจตัวเองแล้วกลับมาสู้กับการงานและการดิ้นรนต่อสู้ในสังคมอย่างปกติแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะได้รับผลดีๆตอบแทนกลับมาเช่นกันค่ะวันนี้เจ๊จ่าผ่าตัดดวงหมอดูอารมณ์ดีทำนายไพ่ยิปซีจิตสัมผัสต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าทางเพจจิ้งจกทักบายคำผีบอกเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ